สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่เทนฮากวางกฎเหล็กข้อนี้ห้ามทำเด็ดขาดครับเทรนเนอร์ชาวฮอลแลนด์รายนี้ครับเข้ามาพร้อมกับความกดดันที่ต้องพาสโมสรกลับมาทำผลงานให้ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากความล้มเหลวในฤดูกาลที่ผ่านมาของปีศาจแดงโดยมีแผนให้เปลี่ยนแปลงและนำปรัชญาของตัวเองมาสู่ทีม สื่อดังผู้ดีนะครับเผยว่าเทนฮากเองได้มีการแจ้งกับผู้เล่นถึง 5 ข้อด้วยกันนะครับที่ต้องทำอย่างเข้มงวดว่า 1. เขาจะไม่ทนกับการจ่ายบอลออกข้างหลังหรือการกลับหลังและในการฝึกซ้อมครับนักเตะจะโดนเปลี่ยนตัวทันทีหากไม่ส่งบอลไปด้านหน้า 2. ครับการแบ่งพรรคแบ่งพวกในห้องแต่งตัวครับจะไม่ต้องมีอีกแล้วต่อไป 3. ครับเหรียญแชมป์หรือเงินเดือนไม่เกี่ยวกับการเลือกทีมครับฟอร์มในสนามเท่านั้นคือปัจจัยที่ถูกเลือกให้ลงสนามครับ 4. ครับนักเตะดาวรุ่งจะได้ลงเล่นแทนแข้งซีเนียร์ถ้าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการฝึกซ้อม 5. ครับนักเตะทุกคนจะต้องปรับปรุงความฟิตและกำจัดภาษากายที่ยอมรับไม่ได้จากซีซั่นที่แล้วรายงานว่านักเตะทุกคนนะครับเข้าแคมป์เนี่ยรู้สึกประทับใจกับวิธีการของเทนฮากโดยกุนซือวัย 52 ปีนะครับหลังใช้ฟุตบอลโลกปลายปีที่แล้วเป็นแรงกระตุ้นให้นักเตะในทีมได้ทำนะครับ สื่อผู้ดีตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมอนุญาตให้อเล็กซ์ เตลเลสครับซึ่งเคยมีปัญหาในการฟาดปากกับฮันนิบาลเมสบรีครับอำลาโรงละครแห่งความฝันได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมขายอเล็กซ์ เตลเลสครับแบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังนักเตะเคยมีปัญหาทะเลาะกันกับฮันนิบาลเมสบรีกองกลางดาวรุ่งจากการรายงานของเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษนะครับก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักรายงานว่า2ดาวเตะปีศาจแดงมีปัญหากระทบกระทั่งกันขณะฝึกซ้อมจนสุดท้ายถึงขั้นลงไม้ลงมือกันทำให้บรรดาเพื่อนร่วมสังกัดนะครับต้องรีบเข้ามาห้ามปรามกันยกใหญ่ไม่ว่าเตริสเองกับเมสบรีจะทะเลาะกันก็ตามแต่สุดท้ายนะครับราล์ฟ รังนิกกุนซือในเวลานั้นตัดสินใจส่งทั้งสองคนลงเล่นทิ้งท้ายในเกมปิดซีซั่นนัดพ่ายแพ้กับ ดิอีเกิลคริสตัลพาเลซ 0-1 ในแมตช์สุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลครับอย่างไรก็ตามครับอนาคตของเตเรสครับคงจะหมดไปแล้วเพราะหลังจากที่เอริกเทนฮากเนี่ยเข้ามากุมบังเหียนเขาก็ได้เตรียมเซ็นนักเตะใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นก็คือไทเรลมาลาเซียครับล่าสุดนะครับเดอะมิเรอร์เองนะครับรายงานว่าเทนฮากมีความชัดเจนแล้วว่าอยากให้ฟูลแบ็กชาวบราซิเลียนรายนี้ออกไปหาอนาคตใหม่โดยยินดีอนุญาตให้เขาอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ข่าวต่อมาครับเดอะเทเลกราฟครับเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดครับจะถูกหักค่าแรงในซีซั่นหน้าหลังจากสโมสรพลาดในการคว้าตั๋วลงเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งส่งผลให้หัวหอกโปรตุเกสรายนี้ร้องขอย้ายทีมครับโรนัลโดนะครับตกเป็นข่าวคราวในการพาดหัวเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาครับว่าแจ้งขอย้ายทีมแล้วเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่องเป็นสมัยที่ 20 ในชีพค้าแข้งของเขา หากว่ามีทีมใดสนใจนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเหมาะสม ต่อกระแสข่าวดังกล่าวว่าปีศาจแดงนะครับถูกสื่อระบุตามมาทันทีว่าพวกเขานั้นไม่มีแผนในการขายกองหน้ารายนี้ครับอีกทั้งยังสั่งให้นักเตะนะครับกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมตามกำหนดวันจันทร์นี้ด้วยนะครับเพื่อเตรียมตัวบินไปเล่นในช่วงปรีซีซั่นของสโมสรครับขณะเดียวกันครับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาเดอะเทเลกราฟอ้างว่าโรนัลโดนะครับซึ่งได้ค่าแรงกับสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดสูงถึงสัปดาห์ละ 480,000 ปอนด์สัปดาห์ จะถูกต้องหักค่าแรงลงในซีซั่นตามเงื่อนไขที่ไม่อาจพาทีมนั้นคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกและส่งผลให้เจ้าตัวนะครับต้องการย้ายทีมเนื่องจากเขาสู้สาพังประตูให้กับปีศาจแดงได้มากถึง 24 ประตูในทุกรายการ แต่ยังไม่ดีพอทำให้ทีมนั้นได้รับอันดับท็อป 4 ได้อย่างน่าช็อกเนื่องจากราล์ฟ รังนิกอดีตนายใหญ่ขัดตาทัพสร้างผลงานได้อย่างย่ำแย่พาทีมจบอันดับที่ 6 อย่างเลวร้ายครับ เพราะฉะนั้นนะครับข่าวการย้ายทีมในครั้งนี้นะครับของโรนัลโดส่งผลให้เชลซีบาเยิร์นแล้วก็นาโปลีถูกแฉว่าสนใจคว้าเข้าไปร่วมทีมแต่ก็มีความลำบากใจหากต้องจ่ายค่าแรงอย่างมหาศาลให้กับซูเปอร์สตาร์คนนี้ครับด้านปีศาจแดงครับยืนยันว่าขณะนี้พวกเขายังไม่ได้มีการติดต่อจากทีมไหนเลยนะครับหวังที่จะได้ตัวของโรนัลโดไปร่วมทัพอีกทั้งพวกเขานะครับมีการตั้งเป้ารั้งตัวศูนย์หน้าคนเก่งให้อยู่กับทีมต่อไปครับที่มีตามเงื่อนไขสัญญาผูกมัดเจ้าตัวไว้ครับ ในส่วนตัวของแอดมินนะครับในการย้ายทีมของโรนัลโดในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่า จริงๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้โรนัลโดนะครับไปจบที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับตามความฝันของคุณแม่แต่โรนัลโดเคย คุยไว้ว่า ด้วยสภาพร่างกายของเขานะครับตอนนี้นะครับสามารถเล่นบอลไปอีกนะครับประมาณ 3-4 ปีนะครับนั่นหมายความว่า อีก 2 ปีเนี่ยนะครับโรนัลโดสามารถที่จะลงในไม่ว่าจะเป็น PSG นะครับก็มีลุ้นนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็มีลุ้นนะครับ ส่วนเรื่องของเชลซีเนี่ยฮะโอกาสที่จะย้ายไปก็ไม่น่าจะมีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดย้ายเนี่ยน่าจะย้ายข้ามฟากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่แอดมินเล็งไว้ก็น่าจะมีบาเยิร์นนะครับทีมแรกนะครับที่จะพอที่จะมีกำลังในการจ่าย ค่าแรงนะครับให้กับโรนัลโดแล้วก็อีกสโมสรหนึ่งที่มี โอกาสที่ย้ายทีมนั่นคือ PSG ครับเพราะว่าแอดมินเองก็อยากจะเห็นโรนัลโดนะครับเล่นคู่กับเมสซี่นะครับก่อนที่จะแขวนสตาร์ทผมก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทั้งฝั่งปีศาจแดงเองนะครับทั้งฝั่ง ทางลาลิกาสเปนเองทั้งฝั่งเซเรียอิตาลีเองนะครับคงจะมีส่วนหนึ่งอยากเห็นโรนัลโดเนี่ยเล่นคู่กับเมสซี่นะครับอันนี้ต้องลุ้นกันนะว่าท้ายสุดแล้วนะครับ มหากาพย์นี้นะครับจะจบลงอย่างไร ซึ่งแอดมินเองนะครับเชื่อว่า ข่าวนี้ไม่ใช่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะจบไปแบบไม่มีผลอะไรเชื่อว่าโรนัลโดนะครับน่าจะได้ย้ายทีมจริงๆนะครับอันนี้ไม่น่าจะพลาดในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับในตลาดรอบนี้ด้วยน่าจะปิดตัวลง จบลงด้วยการย้ายทีมในท้ายสุดนะครับ ครับผมนี่คือการเบรกข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ